อันนี้รอยฟันแมวส้มนะครับ กัด กำลังชงนมให้นะครับ ยังจับแมวส้มไม่ได้ครับ ก็เลยต้องให้กินนมแพะไปก่อนครับ ดูแต่ตัวก็น่าจะแข็งแรงนะครับ แป๊บหนึ่งนะ ชงนมอยู่ หืม อันนี้เราชงใหม่ทุกครั้งนะครับ ที่ป้อน อึบอึบอึบ
แมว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  แมว
อ่า อันนี้ก็หนึ่งไซลิงนะครับ ไม่แน่ใจว่า กลัวให้เยอะไปนะครับ ก็เลยให้ให้ให้ตัวละหนึ่งไซลิงต่อครั้งนะครับ งึบงึบงึบอีกนิดเดียว อีกนิดเดียวครับ ตัวนี้ตัวที่สามนะครับ แต่ดูเหมือนผอมกว่าเพื่อนนะครับตัวนี้ อ๋อกินเยอะๆ ตัวที่สี่นะครับ พี่ครึ่งซี่เรา ดำครึ่งซี่ ตัวนี้น่าจะกินง่ายสุดแล้วครับ สามตัวแรก เหมือนทั้งร้องทั้งกินครับ ว้า ถ้าอย่างนี้ยังพอว่าหน่อย มันไม่ร้องด้วย เอาอีกครับนิดนึง ให้หมดไซลิง โอ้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 ดีมากเลย ตัวนี้ไม่ต้องบังคับเลยครับตัวนี้ สมหวังกินนมน้องนะครับ กินเสร็จก็อาการจะเป็นอย่างนี้นะครับ